น้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับผม ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ เกี่ยวกับ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ ที่ ผมได้ไปศึกษากับท่านอาจารย์ของผม ผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวันนะครับผม ที่ศูนย์กสิกรรม สองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เมื่อประมาณปี 55 นะครับที่ผ่านมา ปัจจุบันก็ร่วม 8-9 ปีได้แล้วครับ วันนี้จะมา ในหัวข้อของ ขยะ ไมโครพลาสติกนะครับผม ที่ มนุษย์ ในโลกนี้ใช้ พลาสติกเป็นจำนวนที่มหาศาลนะครับ และก็ถูกทิ้งขว้าง ไปตามถนนหนทางและ ในแหล่งน้ำนะครับผม โดยเฉพาะ ในทะเลตามชายทะเลตามแหล่งน้ำต่างๆนั้น พบเห็นกันเยอะมากนะครับ ขยะจำพวกพลาสติกนะครับ ไมโครพลาสติกก็คือ อนุภาคเล็กๆที่ หลุด สลายออกมาจาก พลาสติกต่างๆทีละน้อยทีละน้อยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ เป็นอันตรายอย่างยิ่งที่จะเข้าไปสะสมตามดินตามน้ำ และก็ในสัตว์น้ำต่างๆนะครับ อย่างเช่นในทะเลนะครับ ซึ่ง เห็นได้ชัดเจนครับ ขยะพวกไมโครพลาสติก อนุภาคเล็กๆนั้นเข้าไปอยู่ในตัวปลาซึ่ง เป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับ การจับปลาแล้ว นำมา กินและมาขายนะครับ ซึ่งขยะเหล่านี้ บางทีอาจจะไม่ คาดไม่ถึงนะครับผม อาจจะคาดไม่ถึงว่า ขยะพวก ไมโครพลาสติกที่มีอนุภาคเล็กๆนี้ มันสามารถ เข้าไปอยู่ในสัตว์น้ำพืชน้ำต่างๆครับผมแล้วเราก็เอามากิน ส่วน ในด้านสาธารณูปโภคอุปโภคอย่างเช่นน้ำประปา ยกตัวอย่างอย่างเช่นในสวนของผมเองนะครับสวนป่าเชิงดอยเมื่อก่อนระบบน้ำก็ ใช้ ท่อ PVC นะครับผม ท่อ PVC อยู่พักหนึ่งครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ได้รื้อท่อ PVC พวกนั้น ออกหมดแล้วนะครับผมโดย เปลี่ยนแปลงระบบน้ำใช้ระบบ โซลาร์เซลล์นะครับสูบน้ำโดยตรงมาปล่อยแต่ก็ยังมี PVC อยู่เล็กน้อยครับ ยังไม่หมดเลยทีเดียวครับ นี่ ต่อไปอาจจะไปแก้ไขจุดนี้นะครับ จากท่อ PVC อาจจะเป็นไม้ไผ่อะไรทดแทนนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่นั้นผมรื้อ ออกไปจากระบบน้ำในสวน เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ยกเว้นจุดเดียวครับจุดที่สูบน้ำขึ้นมาปล่อยนะครับผม และระบบน้ำนั้น ผมใช้ ระบบ คลองไส้ไก่มาทดแทนการใช้ การวางท่อใช้สปริงเกอร์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมโดย ท่อ PVC นั่นก็คือพลาสติก เมื่อโดนแดดโดนฝน ไปนานๆเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าท่อมันซีดลงแล้วก็ อนุภาคเล็กๆภายในท่อเนี่ยจะหลุด ร่อนออกมานะครับผมซึ่งจุดนี้ก็ ถือว่าเป็นขยะอันตรายอย่างยิ่งนะครับที่หลุดออกมาจากท่อ ซึ่ง บางท่านอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ ปนเปื้อนไปบนพื้นดิน และกับต้นไม้ซึ่ง ไปอุด อนุภาคของดินและก็ จะไหลลงไปสู่ ในแหล่งน้ำของเราและก็ ไปอยู่ในตัวปลาอะไรอย่างนี้ครับสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงครับถือว่า ขยะไมโครพลาสติก ซึ่ง เป็นอันตราย อย่างยิ่งที่พวกเราอาจจะคาดไม่ถึงนะครับผม ซึ่ง ปัจจุบันถือว่า ขยะพวกนี้ยังมีอยู่มากมาย นะครับ ส่วนในส่วนของผมเองผมก็เปลี่ยน ไปเกือบหมดแล้วนะครับ ท่อ PVC ถ้าอยู่ในใต้ดินก็ถือว่ายังโอเคนะครับผม ถ้าอยู่บนดินก็ถือว่าอาจจะโดนแดด ส่องกัดกร่อนทำให้ อนุภาคเล็กๆของ PVC นั้นหลุดร่อนได้เร็วขึ้นนะครับผม ก็ เกษตรอินทรีย์ ของผมก็ ถือว่า ลดปรับเปลี่ยน ขยะ ประเภท ไมโครพลาสติกลงไปได้เยอะพอสมควรนะครับผม ผมรื้อถอนออกเกือบหมดละ ก็จะใช้ระบบคลองไส้ไก่โคกหนองนาเข้าไปทดแทนนะครับ กระจายน้ำไปทั่วพื้นที่แทนนะครับผม โดยไม่ต้องใช้ ท่อ PVC เหล่านั้น ซึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่าย ได้โดยตรงเลยครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นบรรยากาศที่อยู่ในที่ทำงานนะครับผม 13 ตุลาคม บริษัทไม่ได้หยุดนะครับผม ผมยังมาทำงานอยู่นะครับ ก็ ทำตามหน้าที่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระเล็กๆน้อยๆที่แบ่งปัน ทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เกษตรศิลปินนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ